จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเรื่องสุขภาพของประชาชน โดยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุขของจังหวัด พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแม่งานใหญ่ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในทุกกลุ่ม ทุกพื้นที่ชุมชน เพื่อป้องกันและลดอาการเจ็บป่วย และการพัฒนาระบบการรักษาพยาบาลให้ครอบคลุม เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้รับบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีประเด็นการพัฒนาด้านสาธารณสุขที่ต้องเร่งดำเนินการใน 3 เรื่อง ได้แก่ สังคมสูงวัยคุณภาพ การป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD และการพัฒนาสุราษฎร์ธานีให้เป็นต้นแบบเมืองสมุนไพร
หลักการก็คือสุขภาพเป็นของประชาชน นี่คือหลักการที่สำคัญที่สุด จากการที่ได้เรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายทั้งหมดนะครับ เราพบอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ที่คิดว่าเราจะร่วมกันทำในทุกภาคส่วน เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของสังคมผู้สูงวัย สังคมผู้สูงวัยนะครับ สุราษฎร์ธานีตอนนี้จะมีสัดส่วนผู้สูงอายุประมาณเกือบ 20% จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ดังนั้นทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของสังคมสุราษฎร์แล้วนะครับ สังคมผู้สูงวัยคงต้องอยู่ร่วมกันได้ในผู้สูงอายุที่สุขภาพดี และก็คนที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่ต้องเข้าใจผู้สูงอายุ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนเห็นร่วมกันในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของสังคมผู้สูงวัยต้องมีคุณภาพในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องที่ 2 อัตราการตายด้วย 2 โรคที่พบว่าเราสามารถป้องกันได้ลดอัตราการตายได้ของคนสุราษฎร์แต่เรายังมีอัตราการเสียชีวิตหรืออัตราการตายในจำนวนที่สูงอยู่ ก็คือโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง 2 อย่างนี้จะให้แพทย์เก่งแค่ไหน ถ้าทุกคนไม่ช่วยกัน เราก็ไม่สามารถลดอัตราการตายได้ ง่ายๆเลยจริงๆนะครับ เรื่องของการกินการออกกำลังกาย แต่ทำอย่างไรล่ะ ให้เขาอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน ดังนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดในการสร้างวิถีชีวิตของคนสุราษฎร์ธานี เพื่อเป้าหมายคือลดอัตราการตายของโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งต้องเป็นรูปธรรมและต้องลดให้ได้ เรื่องที่3นะครับสิ่งที่เรามีต้นทุนสูงมากก็คือเรื่องของสมุนไพรและองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยของสุราษฎร์ธานี เราเป็น1ใน 4 ของประเทศที่นำร่อง Herbal City นะครับเรามีต้นทุนในเรื่องของสมุนไพร เรามีต้นทุนในเรื่องของการแพทย์แผนไทย เรามีโรงงานผลิตต่างๆ ดังนั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมี Product ต้องมีผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพที่เป็นของคนสุราษฎร์ซึ่งเรามีแล้วไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวเป็นต้นนอกจากนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องสร้างมูลค่าขึ้นมาให้ได้ คำว่ามหานครเวชพฤกษาภูมิปัญญาเมืองคนดีนั้น คือการขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรแบบครบวงจร ที่มีคนปลูกเป็นคนสุราษฎร์มีการแปรรูปโดยคนสุราษฎร์และมีผลิตภัณฑ์เป็นของสุราษฎร์เอง ที่สามารถขยายผลและก็ใช้ได้กันทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นต้นทุนในการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง ใช้คำว่าสุขภาพขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ด้วย
ทั้ง 3 ยุทธศาสตร์เพื่อสุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินการภายใต้แนวคิด สุขภาพเป็นของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน ดังนั้นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั้งหมดเป็นการขับเคลื่อนตั้งแต่เริ่มคิด เริ่มเห็นปัญหา เริ่มทำ เริ่มเรียนรู้ ร่วมประเมินผล และฉลองความสำเร็จร่วมกัน เมื่อการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย